วันนี้พบกับ Wi-Fi 6 Router นะครับจากทาง TP-Link กันอีกเช่นเคยนะครับเป็นรุ่นนะครับ Archer AX10 หรือว่า AX10 นั่นเองนะครับเป็น Wi-Fi 6 Router ราคาเริ่มต้นนะครับน้องเล็กแต่คุณภาพและสเปคไม่เล็กเลยนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้เรามาติดตามรับชมกันครับ โอเคนะครับต่อมาเราจะมาแกะกล่องเจ้า Archer นะครับ AX10 หรือว่า AX10 ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแกะให้ดูสดๆเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับเราเตอร์ตัวเริ่มต้นจากทาง TP-Link ที่ผมรู้สึกว่าน่าใช้งานนะครับ ข้างในนะครับ โอเคนะครับตัวกล่องนะครับมาในมาตรฐานของทาง TP-Link เลยนะครับอย่างแรกที่นะครับที่เราพบเจอก็จะเป็นพวก Quick Installation Guide นะครับหรือว่าคู่มือที่เราจะไม่ค่อยได้อ่านกันเท่าไหร่นะครับ ต่อมาพระเอกของเรานะครับจะเป็นตัว Archer AX10 นะครับมาในซีลพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ ตามนี้เลย นะครับ ของต่อมาที่บรรจุมาในกล่องนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นนะครับสายแลนครับมีมาให้ 1 ชุดด้วยกันนะครับแล้วก็ต่อมาที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเลยเป็น AC adapter นะครับ โอเคที่ให้มาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมส่วนสเปคด้านในนะครับจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันครับ มาดูในส่วนของสเปคนะครับของเจ้า Archer AX10 กันบ้างนะครับเป็น AX 1500 นะครับ Wi-Fi 6 Router นะครับมาตรฐานมากับ Wi-Fi 6 เลยนะครับให้ความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยสูงถึง 1.5 กิกะบิตเลยนะครับที่สำคัญเลยนะครับควบคุมการทำงานทั้งหมดเลยเนี่ยด้วย CPU 3 แกนประมวลผลด้วยกันนะครับรับรองและก็มั่นใจในความเสถียรภาพได้แน่นอนนะครับ ต่อมานะครับมาดูเจ้า Archer AX10 ใกล้ๆกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยดีไซน์นะครับออกแนวโมเดิร์นนะครับถ้าวางบนโต๊ะก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นแขวนผนังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาในรูปแบบพลาสติกนะครับผม ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มาในสีดำด้านตัดกับดำเงานะครับ ดูพรีเมียมดีนะ ส่วนตัวผมว่าดูพรีเมียมเลยนะครับ ตรงกลางนะครับจะมีโลโก้ TP-Link นะครับ แล้วก็จะมีหลอดไฟนะครับ แสดงสถานะนะครับ มาในรูปแบบ 4 เสานะครับ แล้วก็มากับเทคโนโลยี Beamforming ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมี ช่องระบายอากาศนะครับ ก็จะมีที่แขวนนะครับ สามารถแขวนได้หรือว่าวางบนโต๊ะนะครับ วางบนตู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ Gigabit LAN นะครับ Gigabit Port มีมาให้ 4 ช่องด้วยกันนะครับ ทางซ้ายมือนะครับจะเป็น Wi-Fi Reset นะครับ WPS นั่นเองจะเป็นพอร์ตต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ช่อง power adapter หรือว่าช่องจ่ายไฟเลี้ยงนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นเราเตอร์ Wi-Fi 6 ตัวเริ่มต้นที่น่าใช้งานเลยทีเดียวนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเจ้า AX10 จากทาง TP-Link นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสินค้านะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ Firecom ทุกสาขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสาขาตาก สาขาพิจิตร สาขาสุโขทัย หรือว่าสาขาหลักที่พิษณุโลกก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อนะครับผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee JD Central นะครับ ภายใต้ชื่อ Firecom พิษณุโลกนะครับ ยังไงวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในครั้งหน้าจะมีคลิปรีวิวสินค้าอื่นๆ มาให้รับชมกัน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ